สวยมากเลยอ่ะ อยากได้อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำผึ้งมีรถที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดในเดือนนี้เรียกได้ว่าเป็น Everest of the Month เลยค่ะ เพราะว่าสีถูกใจผึ้งมากๆเลยนี่สำหรับคันนี้ค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัว Everest Trend นะ ที่มีการ wrap สติกเกอร์ทั้งคันนะ สีนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสีเทาเหลือบม่วงประกายมุกนะ ซึ่งเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวรถมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าเพิ่งบอกไปนะว่าคันนี้คือรุ่นอะไรพี่ๆต้องตกใจแน่ๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัว Everest Trend เป็น Everest ตัวเริ่มต้นนะ แต่แต่งสวยกว่าเลย Everest 4x4 อีกนี่ Everest 10 นะคะ ตัวเริ่มต้นนะ ราคาอยู่ที่ 1,397,000 บาทเท่านั้น แต่มันเนรมิตได้สวยขนาดนี้เลยเหรอ มาดูกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้เนาะ อันดับแรกเนาะความโดดเด่นอยู่ที่สีค่ะ ที่เพิ่งบอกไปเนาะคันนี้ค่ะ เป็นสีเทานะ ที่เป็นประกายเหลือบม่วง แล้วก็อมสีมุกๆหน่อยนะทำให้รถดูหรูหราแล้วก็มีราคามากๆเลยค่ะ นี่มันจะเป็นแบบว่าเป็นความเงางามทุกมิติเลยนะพี่ๆนี่ และข้อดีของการ wrap สติกเกอร์นะคะ ก็สามารถถนอมตัวรถได้ด้วยเนาะมันก็คือเหมือน feel wrap สติกเกอร์ใสแหละ แต่ว่าเราได้สีรถที่เป็นสีรถใหม่เอี่ยมเลยเนาะแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราลอกสติกเกอร์ออกสีรถเดิมๆก็ยังคงใหม่อยู่ค่ะ มาดูที่ชุดแต่งกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับชุดแต่งเนาะกระจังด้านหน้าค่ะ ใส่เป็นกระจังของวิกเตอร์เป็นดำเงาเนาะนี่ดำเงาทั้งคันเลยค่ะ โดยการตัดเฉดสีแดงน้ำเงินฟ้าทางด้านหน้านะคะ3เส้นแบบนี้ค่ะ พร้อมไฟ mini light 3จุดเนาะสีขาวนะ และลูกค้าค่ะเลือกเป็นม้ามัสแตงนะคะนี่เป็นสีทองเรียกว่าทองด้านแบบหม่นๆแบบนี้เนาะ นี่กำลังสวยเลยค่ะ พอมาพร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ ตรงกระจังนี้เป็นสีขาวนะ แล้วก็ครอบไฟหน้าค่ะ ในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟ C-cam เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น multi reflector ค่ะ ไล่มาดูที่ด้านล่างค่ะทำการใส่ชุดแต่งของวิกเตอร์เข้าไปแบบนี้เนาะวิกเตอร์มาใส่กับชุดนี้เรียกได้ว่าสวยแล้วก็รับกันมากๆเลยค่ะ ในส่วนของ Everest 10 นะคะ เราจะไม่มีกล่องเรดาร์เราก็จะไม่มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าเนาะนี่วิธีการสังเกตเนาะ นี่แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เป็น LED ตรงขอบที่เป็นโครเมียมของตัวรถเดิมๆนะคะ ก็ยังคงไว้ให้ความสวยงามค่ะ สวยมากเลยอ่ะอยากได้อ่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดอยากได้นะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่ารถคันสีม่วงเนาะมาคิ้วล้อนะคะ ก็เป็นคิ้วล้อที่มากับชุดของวิกเตอร์แบบนี้ค่ะ สีดำเงาแบบนี้ สวยๆเลย ในส่วนของช่วงล่างนะล้อยางนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นก้านวายแบบอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นลายยอดนิยมเลยนะคะ ที่ลูกค้านิยมติดกันมากที่สุดค่ะ แล้วก็รัดด้วยยางดีเซนติเป็นยาง all terrain นะคะสเปคยาง 275 55 R20 ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นยางที่ คนนิยมกันมากเลยนะสมัยนี้เนาะ ไล่มาดูที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของกระจกมือจับเบ้ามือจับนะ ก็ทำเป็นสีดำให้หมดเลยเนาะ ติดกันสาดให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว และรวมถึงการ wrap สติกเกอร์สีดำเงาครึ่งบนทั้งหมดให้ด้วยค่ะ เป็น2เฉดนะ เฉดม่วงกับเฉดดำเงานะคะ ก็สวยงาม ไล่มาดูที่ด้านหลังค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะ ก็จะเป็นคาดท้ายเดิมๆของตัว Everest 10 มันก็มีเสน่ห์นะ นี่พี่ๆอยากให้มาดู มันจะเป็นแถบสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวอักษร Everest ที่เป็นอะคริลิกที่เป็นโครเมียมอะนะเนี่ยติดอย่างนี้นะคะ มันก็จะนูนขึ้นมาเนาะรวมถึงเราทำการใส่ครอบไฟให้เข้าไปด้วยนะ ให้มีความสวยงามแล้วก็มีมิติมากขึ้นค่ะ แบบนี้เลย ชุดกันชนด้านหลังค่ะ ใส่เป็นของวิกเตอร์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นคางสีดำนะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์ที่เรา wrap ไว้นะ แบบเนียนลงตัวมากๆเลยนะ แล้วก็เอาเป็นท่อ Infinity นะคะ สีดำเงาใส่ให้ด้วยค่ะ ทั้งสองฝั่งเนาะ ในส่วนของท่อนะคะก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเป็น Infinity หรือเปล่าหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถหล่อๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 081-363-2929 น้ำผึ้งจะอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1ถึง4ปีซ้อนค่ะ ยังไงเรามาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้น้ำผึ้งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ